สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ยี่สิบแปด มีนาคมอย่าลืมไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและ นายกเทศมนตรีนะครับเวลาเลือกตั้งตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลทั่วประเทศครับ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องประชาชนหลายคนที่อยู่ในเขตอบต.ก็สนใจเหมือนกันว่า เอ๊ะเมื่อเลือกตั้งอบต.เสร็จเมื่อเลือกตั้งเทศบาลเสร็จไปแล้วนี่ คิวต่อไปจะเป็นการเลือกตั้งอบต.หรือเปล่า นะใช่หรือไม่นะเพราะว่าอบต.ก็อยากจะเลือกเหมือนกันพี่น้องที่อยู่ในเขต องค์ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.ก็อยากจะเลือกตั้งสมาชิกอบต.และก็นายกอบต.เหมือนกันตอนนี้ อยากจะเลือกตั้งสมาชิกและผู้บริหารแล้วนะครับ ซึ่ง หลังจากการเลือกตั้งสทแล้ว คิวต่อไปจะเป็นการเลือกตั้งอบต.หรือไม่นั้นก็ ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีครับ ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรี ตอนนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นยังเหลืออีกสามประเภทนะครับก็คือเลือกตั้งกทมนะครับกทมแล้วก็เลือกตั้ง พัทยาเมืองพัทยา แล้วก็เลือกตั้งอบต.นี่แหละครับ ส่วนจะเลือก อันไหนก่อนหลังนะ นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับมติคณะรัฐมนตรี ซึ่ง การจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทใดนะครับ ตามกฎหมายใหม่นับตั้งแต่กฎหมาย ประกาศใช้นั้นการเลือกตั้งครั้งแรกนั้น จะต้อง ขึ้นอยู่กับ มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทนั้นๆนะครับเมื่อมติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการเลือกตั้งประเภทนั้นๆเสร็จแล้วก็จะส่งเรื่องไปยังกกต.นะครับกกต.ก็จะประกาศวันเลือกตั้งต่อไป เมื่อกกต.ประกาศวันเลือกตั้งนะครับณวันที่กกต.ประกาศวันเลือกตั้งนั้น สมาชิก ท้องถิ่นที่ ปฏิบัติงานอยู่ณขณะนั้นและผู้บริหารท้องถิ่นที่ดำรงตำแหน่งอยู่ณขณะนั้นก็จะหมดวาระลงในวันที่กกต.ประกาศเลือกตั้งซึ่งก็ต้องเป็นไปตาม ความเห็นชอบ มติคณะรัฐมนตรีก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ ถ้าจะตอบคำถามถ้าพี่น้องประชาชนถามว่าประชาชนถามว่าเลือกตั้งสทเสร็จแล้วคิวต่อไปอบต.ใช่หรือไม่ไม่สามารถตอบได้ครับต้องขึ้นอยู่กับมติคณะรัฐมนตรีนะครับว่า จะ เห็นชอบเห็นควรให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทใดนะครับก็จะมีมติออกมาจึงจะแจ้งเรื่องไปยังกกต.ต่อไปขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ขั้นตอนพอทราบแต่วันที่ยังไม่ทราบและ คิวต่อไปจะเป็นอบต.หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีนะครับ ส่วนที่มีข่าวทางสื่อออกมาว่า จะมี การเลือกตั้งประมาณวันที่เท่านั้นเท่านี้มีการเปิดเผยออกมาว่ามีแหล่งข่าวระบุทำนองนั้น ก็ว่ากันไปตามข่าวอันนั้นก็คือข่าวนะครับข่าวก็คือข่าวส่วนความเป็นจริงอย่างเป็นทางการก็ขอแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับ รอฟังตามขั้นตอนตามมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ตามที่กกต.ประกาศ ต่อไปส่วนข่าวที่ปรากฏทางสื่อต่างๆอันนั้นก็คือข่าวจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้เพราะเขาอาจจะมีข้อมูลที่ เจาะลึกมาจากแหล่งข่าวที่ ระบุก็อาจจะเป็นอาจจะมีการวางแผนกันไว้ล่วงหน้าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะไม่ใช่เลย ขึ้นอยู่กับมติครม.และกกต.จะประกาศในอนาคตต่อไปก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะนั้น ในการดูข่าวสารทางแวดวงโซเชียลต่างๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ของเราที่นำมาเสนอก็เสนอไปตามหลักการและขั้นตอนก็คือ จะเลือกตั้งอะไรยังไงต่อไปนั้นแล้วแต่มติคณะรัฐมนตรีจะออกมาและกกต.ประกาศ ตามมติคณะรัฐมนตรีต่อไปจะเป็นอบต.หรือไม่ต้อง คิวต่อไปต้องติดตามข่าวกันอีกอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ สวัสดีครับ